ปรับปรุงสุขภาพง่ายๆ ด้วยโปรตีนจากพืช การเพิ่มโปรตีนจากพืช เป็นการเพิ่มพฤกษเคมี ร่างกายต้องการวิตามินและแร่ธาตุที่หลากหลายจากอาหาร จึงจะทำงานได้ในระดับสูงสุด ร่างกายสามารถย่อย ดูดซึมโปรตีนจากพืช ได้ง่ายกว่าจากเนื้อสัตว์ พวกเนื้อแดงหรือเนื้อแปรรูป ร่างกายเต็มไปด้วยกรดอะมิโน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเซลล์และโครงสร้างจำนวนมาก ซึ่งโปรตีนจากพืชเต็มไปด้วยกรดอะมิโน โปรตีนจากพืชให้พลังงานแคลอรี่น้อยกว่าเนื้อสัตว์ ไม่มีไขมันอิ่มตัว จึงส่งเสริมการควบคุมและลดน้ำหนัก สภาพอากาศที่แปรปรวนและโรคติดต่อ เช่นโควิด ทำให้การมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสำคัญมาก ไม่มีใครอยากลาป่วย หรือพลาดกิจกรรมสนุกสนุก สิ่งที่คุณกินส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน สามารถปกป้องและต่อสู้กับการติดเชื้อ ช่วยลดความเจ็บป่วยได้ โปรตีนจากพืชช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีมาก พืชเต็มไปด้วยไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารที่เนื้อสัตว์ไม่มี ไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารจากพืช ช่วยทำความสะอาดร่างกาย และช่วยกำจัดไวรัสและการติดเชื้อได้ โปรตีนมีโครงสร้างที่ซับซ้อน ทำให้ร่างกายต้องใช้เวลาย่อยสลาย ก่อนที่จะย่อยได้เต็มที่ ส่งผลให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นและหิวน้อยลง โปรตีนจากพืชช่วยให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลังมากขึ้น รู้สึกดีขึ้น คุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่อคุณสร้างกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกาย คุณกำลังทำลายกล้ามเนื้อและสร้างใหม่ให้ใหญ่ขึ้นและดีขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อสลาย กรดอะมิโนบางส่วนสูญเสียไป เมื่อคุณกินโปรตีนจากพืช เพิ่มกรดอะมิโนให้กับร่างกาย ทำให้สร้างใหม่ได้เร็ว ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรง โปรตีนมีส่วนช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและความเมื่อยล้าหลังออกกำลังกาย ซ่อมแซมกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็ว ผู้ที่กินโปรตีนจากพืชมากขึ้น ช่วยให้คอเลสเตอรอล ความดันโลหิตลดลง มีโอกาสเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง และมะเร็ง น้อยกว่าผู้ที่กินเนื้อสัตว์พวกเนื้อแดง ถั่ว พืชตระกูลถั่วและเมล็ดพืช เป็นทางเลือกโปรตีนจากพืชที่ยอดเยี่ยม สุขภาพดีลดโรค กินโปรตีนจากพืชกันนะคะ ด้วยรักและห่วงใย